โปรดทราบนะครับท่านที่ยืนชิดขอบชานชาลาทางที่1โปรดใช้ความระมัดระวังอันตรายด้วยนะครับขณะนี้จะมีรถพิเศษวิ่งผ่านในชานชาลาทางที่1ท่านที่ยืนชิดขอบชานชาลาทางที่1โปรดใช้ความระมัดระวังอันตรายด้วยนะครับ ขณะนี้จะมีรถ พิเศษวิ่งผ่านในชานชาลาทางที่1ครับ